สวัสดีครับวันนี้มาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการบังคับคดีแพ่งนะครับ การบังคับคดีแพ่งมีลูกหนี้หลายท่านนะครับ ตกใจนะครับว่าจะติดคุกไหมหรือว่าถูกจับกุมคุมขังไหมนะครับ วันนี้มาให้คำแนะนำกันนะครับ ในส่วนคดีแพ่งนะครับ เมื่อลูกหนี้แพ้คดีนะครับ หรือว่าตกเป็นลูกหนี้ตามคำพิพากษานะครับ เจ้าหนี้เขาก็จะออกคำบังคับให้ลูกหนี้ปฏิบัติตามคำพิพากษานะครับ ซึ่งในคำบังคับหรือว่าหมายของศาลนะครับเขาก็จะกำหนดจำนวนหนี้ที่ลูกหนี้ต้องชำระนะครับ แล้วก็กำหนดให้ลูกหนี้ชำระหนี้ภายใน 15 วันหรือว่า 30 วันนะครับ รวมถึงชำระค่าทนายความหรือว่าค่าธรรมเนียมด้วยนะครับ แต่มีอยู่ข้อความข้อความหนึ่งนะครับ ที่เป็นข้อความลักษณะเกี่ยวกับเรื่องการจับกุมคุมขังนะครับ กรณีเช่นนี้นะครับ เมื่อลูกหนี้อ่านแล้วก็ตกใจนะครับ ว่าจะติดคุกไหมนะครับ ผมให้คำแนะนำตรงนี้นะครับว่ากรณีคดีแพ่งนะครับ ไม่ติดคุกนะครับ หรือว่าไม่ถูกจับกุมคุมขังนะครับ ข้อความนี้เป็นข้อความตามกฎหมายเป็นแบบฟอร์มศาลนะครับ เป็น pattern ศาลนะครับ เขาจะใช้บังคับกรณีที่เป็นเรื่องของการฟ้องขับไล่นะครับ เมื่อ ผู้เช่านะครับ มีการถูกฟ้องขับไล่แล้วไม่ออกจากอาคารที่เช่านะครับ กรณีเช่นนี้เขาก็จะใช้กรณีนี้นะครับ ส่วนคดีทั่วๆไปอย่างเช่น คดีกู้ยืมเงิน คดีบัตรเครดิตนะครับ เมื่อถูกบังคับคดีแพ่งแล้วนะครับ จะไม่ติดคุกหรือว่าถูกจับกุมคุมขังนะครับ